สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พวกพี่มาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคามนะคะ วันนี้พี่จะมาพาน้องทำกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมทางกายตามพัฒนาการของเด็กระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ มาดูสมาชิกกลุ่มพี่กันเลยค่ะ นางสาวศศิธรเอี่ยมพุทธพี่นัทนะคะ นางสาววนิชยาศรีสารคามพี่นุ่นนะคะ นางสาวอนิชาผาอินพี่นิ้งนะคะ นางสาวนลินรัตน์พันสายพี่อุ่มอิ่มนะคะ และนายธนากรศรีจันพลพี่เอ็กโซนะคะ ก่อนจะเข้าแบบฝึกเรามาวอร์มร่างกายก่อนนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง มือสองข้างประสานกันไว้ด้านหลัง ในท่าไขว้หลัง สอง ก้มตัวลงยกแขนทั้งสองข้างขึ้นนะคะ เด็กๆทำค้างไว้ สิบ วินาทีนะคะ ท่าที่สองนะคะ หนึ่ง ยืนแยกขากว้างเล็กน้อย สอง เอนตัวไปด้านข้างจนรู้สึกตึง สาม เหยียดแขนอีกข้างข้ามศีรษะไปด้านตรงข้าม สี่ ทำสลับข้างกันนะคะ เด็กๆทำข้างละ สิบ วินาทีนะคะ ท่าที่สามนะคะ หนึ่ง ยืนแยกขาก้มตัวไปด้านหน้า ให้เอามือจับต่ำที่สุด ให้เข่าตึงนะคะ สอง มือซ้ายจับข้อเท้าซ้าย มือขวาจับข้อเท้าขวา สาม หรือก้มจับข้อเท้าทีละข้าง ทำสลับข้างกันนะคะ ข้างละ สิบ วินาทีนะคะ ท่าที่สี่นะคะ หนึ่ง ยืนแยกขากว้างเล็กน้อย สอง เอียงตัวไปด้านขวา สาม ย่อเข่าลงให้เข่าซ้ายตึง สี่ พักแล้วทำสลับกันนะคะ ข้างละ สิบ วินาทีนะคะ ท่าที่ห้านะคะ หนึ่ง ยืนหันหน้าเข้าผนังให้ขาทั้งสองข้างชิดกัน สอง มือทั้งสองข้างยันผนัง สาม เอียงตัวเข้าหาผนังให้ขาทั้งสองข้างรู้สึกตึง ทำข้างละ สิบ วินาทีนะคะ ท่าที่หกนะคะ หนึ่ง ยืนตรงหรือพิงผนัง สอง งอเข่าขึ้นใช้มือทั้งสองข้างช่วยดึงเข้าหาอก สาม ทำสลับข้างนะคะ ข้างละ สิบ วินาที ท่าที่เจ็ดนะคะ หนึ่ง ยืนตรง พับเข่าซ้ายไปด้านหลัง สอง มือซ้ายจับข้อเท้าซ้ายและดึงเบาๆให้รู้สึกตึง สาม พักและทำสลับข้างข้างละ สิบ วินาทีนะคะ ท่าที่แปดนะคะ หนึ่ง นั่งแบะฝ่าเท้า สอง มือจับให้ฝ่าเท้าทั้งสองข้างชิดกัน สาม ก้มตัวลงจนรู้สึกตรึงหลัง สี่ พักสักครู่แล้วทำซ้ำ สิบวินาทีนะคะ
ท่ายืดเหยียดคอบ่าไหล่นะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง ประสานมือที่ท้ายทอย สอง ก้มศีรษะลงพร้อมกับใช้มือทั้งสองข้างกดเบาๆค่ะ
ท่าที่สองนะคะ หนึ่ง ไขว้แขนซ้ายไปทางขวา สอง มือขวาดันศอกซ้ายเข้าหาตัวจนรู้สึกตึง สาม ทำสลับข้างข้างละสิบวินาทีนะคะ ท่าที่สามนะคะ หนึ่ง ประสานมือทั้งสองข้างไว้ที่คาง สอง ดันบริเวณคางให้ศีรษะเงยขึ้นค่ะ ทำค้างไว้สิบวินาทีนะคะ
ท่าที่สี่นะคะ หนึ่ง พับข้อศอกขึ้นเหนือศีรษะ สอง มืออีกข้างจับข้อศอกกดลงจนรู้สึกตรึงค่ะ วันนี้พวกพี่ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ